3 4 4 4 5เอาอีกรอบนะ อีกรอบนะ
อีกรอบครับอีกรอบ
อีกรอบนะ
เอาโดนไว้ก่อนครับพี่เอาโดน
เอาโดนไว้ก่อนนะ ห้ามหลุดนะ อ้าว load and make ready Make ready คือขึ้นลำเลยครับ โอเคเก็บปืนลงซองคนที่มีซอง พี่สุธีเอาไว้ประมาณนี้ครับ ยิงเร็วที่สุด แม่นที่สุด Shooter ready Stand by พี่ธนาหลุดด้วยช้าสุดด้วย พี่วิรัตอีกแล้วนะครับ พี่สุธีด้วยครับ
โหลดครับผม
เอาทุกคนเลยครับ
ใส่กระเป๋าเกมครับ โอเคแล้วยึดปืนไปด้านหน้าครับผมดีครับแล้วลั่นทิ้งหนึ่งทีครับ
โอเคครับ มีพี่รอนกับคุณโต้งไม่วิดพื้นครับ เอาเชิญครับวิดพื้นท่าเตรียมครับ
อยากออกกำลังกายก็เชิญครับ
วิดพื้นท่าเตรียมครับ
โดน
เตรียม เอ้า
ผมไม่มีปัญหากับพี่ธนาเลยอ่ะ
เอายังเอายังพี่นายังยังพี่
ไม่มีแล้ว
เอาใหม่พี่เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เลยพร้อมกัน
พี่วิรัตพร้อมกันนะ
เอาวิ่งครับ
หนึ่งสองสามเอาหนึ่งสองสามสี่
เอาไว้
ห้าเอาเชิญครับ
เข้าสองนัด
ความแข็งแรงหน่อย
เรื่องแรงอีกรอบรอบสุดท้ายครับเดี๋ยวเปลี่ยน
สองนัด
เดี๋ยวจะได้จัด stage เรา warm เลย อ้าวโหลดครับ ยิงพร้อมแล้วโหลด and make ready ครับ